สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Tarlartan กันนะครับผมวันนี้เรากลับมาที่บึงสำราญอีกครั้งเนาะเรามีสมาชิกมาด้วยนะครับผมนี่สมาชิกเราอยู่นี่ <laughs> ก็ในทริปนี้นะครับผมผมให้เป็นทริปที่เราเปิดบ้านแพงที่สุดบ้าน วี ไอ พี หลังที่สิบสี่ของบึงสำราญนะครับผมก็คือราคาเต็มก็วันละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมแล้วเราก็มากับอีกหนึ่งคอนเทนต์ก็คือเราเอาคันใหม่มาเป็นคันสปรินต์ อยากรู้ว่าเป็นคันอะไรเดี๋ยวติดตามไปดูกันนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผม Tarlartan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมไปไปดูข้างใน ก็สำหรับในทริปนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยมาบึงสำราญก็อยากให้ติดตามกันไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดเลยสำหรับว่าใครที่อยากจะมาบึงสำราญแต่ไม่กล้ามาจะได้มาได้เนาะก็ลองติดตามกันดูอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยแต่ก็อยากให้คอมเมนต์สอบถามกันนะแล้วผมจะพยายามเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย นะครับผมจริงๆบึงสำราญเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าบึงสำราญใหม่ตอนนี้ผมถ่ายคลิปนี้ช่วงปลายเดือนธันวานะครับผมก็คือปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับเผื่อใครเข้ามาดูย้อนหลังเนาะ ตอนนี้ค่าคันยังมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสนะครับผมไม่นับวันศุกร์นะครับจันทร์ถึงพฤหัส ถ้าลงฝั่งแพจากห้าร้อยจะเหลือสามร้อยบาทนะครับผมแต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ค่าคันห้าร้อยบาทค่าคันคืออะไรค่าคันก็คือเหมือนแบบว่าเป็น คันเบ็ดของเราเขานับเป็นหนึ่งคันนะครับผมอาจจะพาเพื่อนมา สามสี่ คนแต่นับเป็นหนึ่งคันเพราะฉะนั้น ถ้าเอามาสองคันก็ต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทหรือสามหรือหกร้อยบาท แต่แต่ ถ้าเราคันเบ็ดมาหลายคันแต่อยากสลับคันก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือเราสามารถฝากไว้ที่เคาน์เตอร์หรือทิ้งไว้ในรถก็ได้พอตอนเราไปหลับสลับคันเบ็ดเนี่ย เราก็เอาคันไปเปลี่ยนไปแจ้งที่เคาน์เตอร์เขาไว้นะครับผม ตอนเราลงทะเบียนคันเบ็ด เราก็จะได้ตั๋วมาหนึ่งใบ นะครับผมตั๋วใบนี้เนี่ย ก็สามารถเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรเพื่อลุ้นรางวัลได้ที่บึงสำราญนี่มีจับรางวัลบ่อยมากนะครับผมก็สอบถามที่เคาน์เตอร์เพิ่มเติมได้ นะครับก็เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวแทนจะพาไปดูบ้านที่แพงที่สุดในบึงสำราญ นะครับผมก็คือเป็นบ้าน วี ไอ พี หลังที่สิบสี่นะครับจะอยู่เกือบ เอ่อไม่ถึงกับปลายนะครับผมก็จะเป็นมุมที่เรียกได้ว่าข้อดีของตรงนี้จากที่ผมเคยมาก็คือ แดด เนาะความสำคัญของการมาตกปลาเลย ถ้าไม่อยากร้อนอยากสบายมือใหม่มาแม่บ้านมา ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับผมว่าทิศทางแดดตอนเช้าไปทางไหนตอนบ่ายไปทางไหน ไม่งั้น ร้อนทั้งวันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่า นี่นะครับผมก็เป็นกาแฟของที่บึงสำราญนะครับ มีจำหน่ายนะครับผมที่บึงสำราญนี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วยมีห้องอาหารด้วยนะครับ สามารถเข้ามาทานอาหารอย่างเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาตกปลานะครับผม ในโซนของบ้านพักนะครับผมจากที่เราเดินมาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโซนของบ้านพักและจะเป็น private zone เพราะฉะนั้น บุคคลภายนอกที่ไม่ได้เปิดบ้านพักก็ขอสงวนเอาไว้นะครับผมให้คนที่เขาเปิดบ้านพักได้มีความเป็นส่วนตัวในการตกนะครับผมเพราะว่าบ้านพักมีหลายราคามากก็คือสามารถสอบถามได้ก็คือมีตั้งแต่ บ้าน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้เนาะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยถ้าบ้านถ้าผมจะไม่ผิดบ้านที่หลังที่ราคาถูกสุดเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็เป็นห้องนอนที่มีพัดลมนะครับผมไม่มีแอร์แต่ถ้าขยับขึ้นมากว่านั้นก็คือบ้าน สองพัน เนี่ยก็จะเริ่มมีห้องน้ำและมีแอร์ด้วยนะครับแต่ก็จะเดินต้องเดินไปเข้าห้องน้ำส่วนรวมนะครับผมถ้าหลังที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ จะสังเกตได้นะครับผมเวลาตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปด โมงแล้วก็คือแดดเนี่ยก็คือจะเข้าหน้าเราเลยฝั่งบ้านทางนี้ก็จะโดนนะครับผมแต่ฝั่งแพจะไม่โดนเพราะฉะนั้นใครที่มาสายหรือตื่นสายหรือเข้ามาช่วงบ่ายเนี่ย ฝั่งบ้านก็จะโชคดีส่วนฝั่งนู้นก็อาจจะร้อนหน่อยนะครับผมแล้วนู่นก็คือเป็นโซนบ้านเก้านะครับผม นี่ก็ไล่มาแต่ละบ้านก็จะมีชื่อนะครับผมอย่างบ้านสิบเอ็ดก็ชื่อกระพงขาว เขาจะตั้งชื่อบ้านเนี่ยตามชื่อปลานะครับสิบสองก็คือปลาบู่ นะครับเป็นอีกหนึ่งหลังที่ผมชื่นชอบเหมือนกันก็เคยเข้ามาแล้วแต่วันนี้เราเข้าหลัง Exclusive สุดนะครับผมก็คือสิบสี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับผมก็คือหลังที่สิบสี่ของเรานี่เองนะครับเรียกได้ว่าเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดที่บึงสำราญแล้ววันนี้ เรียกว่า บ้านปลาบึกนะครับผมบ้านปลาบึกหลังที่สิบสี่นะครับวันนี้เรามากับสมาชิกทีมงานของทีมทารานะครับผมน้าโจอาจารย์ของเรานั่นเองครับแล้วก็น้องชายของน้าโจนะครับผม
น้องสาวน้องสาว
น้องน้องสาวเอาไม่ใช่น้องชายเหรอน้องสาวครับน้องสาวครับน้องส้มนะครับผมอ่า ก็ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับผมก็คือถังเหยื่อเนาะจริงๆที่ บ่อเนี่ย
มี
มีแต่ไม่ใช่ไซส์นี้
แต่ไม่สะใจ
อ่าไซส์สะใจนี่เราซื้อมาเองนะครับเป็นไซส์นี้ทำไมเราถึงต้องใช้ไซส์นี้เพราะว่า เพราะอะไรครับ
ไม่พอจริงฮะยังไงยังไงก็ไม่พอยิ่งโหวันปลากินดีๆนะถังนี้ทั้งถังตีหมดอ่ะ
ใช่ โอเคครับ ป่ะใน part ต่อไป เราจะพาไปทัวร์บ้านสิบสี่กันนะครับผมมาครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยเข้าไปเลยเนาะไป ครับผมพอเข้ามานะครับเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอห้องโถงกว้างๆอย่างนี้เลย นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณของห้องนอนมีพัดลมอยู่ในห้องด้วยนะครับห้องนอนมีแอร์นะครับผมหมอนสองใบผ้าเช็ดตัวสองผืนมีผ้าห่มให้ และก็ห้องน้ำนะครับผมสะอาดมากหลังนี้ แล้วก็สวยมากๆนะครับผมตรงกลางโถงนะครับ มีพัดลมให้ นะครับผมสองตัว กาน้ำร้อนมีชั้นวางมีนะครับผมสำหรับใครที่อยากสั่งอาหารมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถสแกนไลน์หรือว่าโทร สั่งที่บึงได้เลยนะครับผมอ่าภายในก็ประมาณนี้ห้องโถงตรงกลางนะมีทีวีตัวเล็กนะครับผมแล้วมีปลั๊ก Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่ก็คือรูปภาพของสมาชิกที่เคยมาที่นี่นะครับผม มาถึงห้องนอนห้องที่สองกันนะครับโอ้โหก็คือเห็นวิวออกไปข้างนอกเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับก็คือมีห้องนอนสองห้องนะครับผมห้องน้ำเป็นอย่างนี้ครับ อาบน้ำได้นะครับผมอ่า นะครับโซฟานะครับผมพาเพื่อนเข้ามาได้สบายๆหลังนี้เข้าได้กี่คนนะคุณฟอง หลังนี้เข้าได้สิบคนนะครับผมถ้ามาเพิ่มก็ มีค่า add-on เพิ่มนะครับผมสามารถจ่ายเพิ่มได้ มาถึง part ที่สำคัญที่สุดของการมาตกนะครับก็คือหน้าแพนั่นเอง เรียกได้ว่า เป็นโซนที่ ของเยอะ ที่นั่งเยอะ นะครับผมที่นั่งเยอะมากๆนะครับมีไฟ มีปลั๊กให้นะครับมีปลั๊กอยู่ตรงนู้นนะครับถังขยะมี อ่ากระชังมีนะครับผมเอาไว้ลงเปได้ นะครับผมอ่า ถือว่าใหญ่มากๆหลังนี้นะครับใหญ่อีกเท่านึงของบ้านหลังนู้นเลย นะครับมาดูถึงด้านข้างบ้างก็จะมีในส่วนของซิงค์เอาไว้ ล้างมือนะครับผมโถปัสสาวะชายก็มีแล้วก็เราก็บางทีเราลงน้ำลงอะไรก็ตากผ้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแดดตอนเช้าฝั่งนู้นก็คือจากที่เรามองไปก็เห็นปลายฟ้าตรงนู้นนะครับปลายฟ้าคืออะไรศัพท์ที่บึงสำราญปลายฟ้าก็คือ ศัพท์ที่บึงสำราญนะครับผมปลายฟ้าก็คือจุดที่ยอดฮิตของบึงสำราญนะครับเขาจะเป็นจุดที่บริเวณน้ำลึกแล้วก็ปลาเข้ามารวมฝูงเยอะที่สุดนะครับผมเขาจะเรียกว่าปลายฟ้าบางทีนะนะเขาบอกว่าเอ้ยวันนี้เจอกันปลายฟ้านั่นก็คือบริเวณของ ตรงโน้นนะครับผม โอเคครับมาถึง part ของการผสมเหยื่อบ้างครับผมจากที่เราตกมาสักพักเราก็จะรู้ว่าเราสามารถใช้มือในการผสมเหยื่อได้แหละแต่เราทุ่นเวลาแล้วกันเลยเราใช้ใช้อะไรครับจันโจ้ นี่
โรตารี่
โรตารี่เลยนะครับผม
เพื่อความแรง
จริงๆสว่านแบตก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่า
ใช่ เราเราเน้นความสะใจครับ
นี่นะครับผมก็จะเป็นสว่านโรตารี่นะครับผม อ่าเป็นอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่า
ลำกระจาย
เวลาเพื่อนๆมาเนาะเขาก็จะมีเหยื่อแบบหลากหลายมีขนมปัง
มีขนมปังมีล
มีลำอ่าอันนี้เขาเรียกว่าลำนะครับผมลำ นะครับก็คือเป็นเหมือนแบบว่าทำมาจากพวกข้าวพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ำจากข้าว
นี่นะครับผมประมาณนี้เพราะงั้นถ้าสมมุติเพื่อนๆสนใจจะตกปลาบึกเนี่ยปลาบึกจะชอบกินล
ใช่ กินแบบดูดเหยื่อ
ใช่ครับ ก็จะซื้อลำอันนี้ถุงละเท่าไหร่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แปดสิบไหมแปดสิบบาทนะครับ เราซื้อมากี่ถุงวันนี้
สามก่อน
สามถุงนะครับผม
เกินแน่
อ่า ซื้อได้เรื่อยๆ สั่งได้เรื่อยๆนะครับผม โอเค เราจะปล่อยจานโจ้ทำสูตรของเขาไปก่อนนะครับผมนี่ จริงๆเราต้องผสมน้ำนะครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำตรงนี้เอาไว้ผสมกับลำเพื่อให้เขา เหยื่อเกาะกับ ตัวตะกร้อได้ดีนะครับผม
ร้อน
อ่าวิธีการใส่คร่าวๆเราจะค่อยๆเทลงไปครับ เราไม่เทพรวดลงไปทั้งกระมังแล้วเราก็จะปั่นแบบนี้นะครับผม อ่า
เทวนนิดนึง
อ่าพอละ อ่าไม่เป็นไรนะครับผมว่าประมาณนี้ค่อยๆใส่แล้วเราก็ดูสีของลำเนื้อของมันนะครับ อันนี้ก็อาศัยประสบการณ์เหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ เรียกได้ว่าอุปกรณ์ชนิดที่หนึ่งแล้วกัน ชนิดที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า bait คัน bait จะมีสองชนิดนะครับ มี bait กับ spin อ่ะ fly ไม่นับแล้วกัน ขอเป็น bait กับ spin ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์คัน bait จากอาจารย์โจ้กัน สวัสดีครับอาจารย์โจ้ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์หน่อยครับผม
อ่าอันนี้
สำหรับมือใหม่
เป็น G-Max เจ เอ็กซ์ นะครับ เบรกสามสิบโล
ครับ
แล้วก็คันเป็นของ เรียวโกะบูแคน
บูแคนนะครับ
แล้วก็สาย
ใช่
พี อี หก ลองลองด้วยสาย พี อี หก แล้วก็สายเมนอยู่ หกสิบ ปอนด์
อ่า
สายสายเมนสายหน้าเล็กนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้สเปคนี้ลง บึงสำราญชิวๆอยู่ครับ
สบายสบายเนาะ
สบายๆอุปกรณ์เสริม
อันนี้อุปกรณ์เสริมใช่ไหมครับพวกนี้คืออะไรบ้าง
อันนี้ควรมีควรมีมาก เพราะว่าเวลาเราเย่อปลาด้วยปลาแรงเยอะถ้าไม่มีตัวนี้เขียวช้ำแน่นอน
อ่า
แล้วก็สำหรับคนที่รักลอกเนาะลอก เชื่อว่าทุกคนรักเหมือนกัน ตัวนี้โฟมรองลอกนะฮะป้องกันการเป็นรอยได้ดี
ครับผม
ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์เซตเริ่มต้น สำหรับเหมาะสำหรับเอ่อ beginner ยัน โปรเลยก็คือคัน spin เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคือยังไงเป็นแบบไหนนะครับ
สวัสดีครับผมก็กลับมากับช่วง รีวิวนะครับผมเรียกได้ว่าอุปกรณ์สำหรับมือใหม่
อ่า ทั้งรีวิวแล้วก็ขึ้นสายให้ดูเลย
อ่าเมื่อกี้เราให้ดูคัน bait ไปแล้ว วันนี้เราแกะอุปกรณ์ใหม่เลยเป็น spin นะครับผมแบบนี้ นะครับ อ่า Spin Fisher นะครับผมตัวนี้ไม่แพง นะ โอเคแล้ว
เป็นเซตเริ่มต้นอันนี้เป็นเพนเบอร์ เจ็ดพันห้าร้อย ก็ลง บึงสำราญไหวอยู่นะครับ
ครับผมมากับคัน Penn Cash เหมือนกันครับ พี อี สี่แปด นะครับผมหรือจะเล่นเบากว่านี้ก็ได้นะแต่อยากให้แนะนำว่ามือใหม่อ่ะลองเล่นเป็น สี่แปด ดูก่อนนะครับขนาดคันไม่ยาวมากประมาณห้าฟุตหกก็กำลังดีแหละห้าฟุตห้าขึ้นไปกำลังโอเคนะครับผมอย่าซื้อคันยาวมากนะช่วงแรกๆลองเล่นคันประมาณนี้ดูก่อนด้วยการคุมปลาอะไรต่างๆคันสั้นจะทำได้ง่ายกว่านะครับผมอันนี้เป็น Penn Cash นะครับผม อ่าตัวนี้เป็น พี อี สี่แปด ราคาก็ประมาณ สองพัน กลางๆไม่แพงมากนะครับ อ่ามาดูชุดสายบ้างครับจันโจ้ สายที่เราจะใส่กับตัวรอกสปินตัวนี้เราใส่สายอะไรครับ
เอ่อตอนนี้เป็น พี อี เบอร์แปดแล้วก็สายช็อคหน้าเบอร์แปดสิบปอนด์นะครับ เผื่อโดนของใหญ่เราก็ได้ไม่พลาด
อ่าหรือถ้าเป็น N ก็แนะนำว่าอย่างต่ำถ้าเข้าบึงสำราญก็ประมาณห้าสิบปอนด์ห้าสิบ
อ่ะขอห้าสิบ
ห้าสิบอย่างต่ำนะอย่างต่ำนะห้าสิบขึ้นไปนะครับผม
อืม เล็กกว่านั้นได้ไหมได้แต่ว่าถ้าคุณพลาดตัวใหญ่มามันก็ช่วยอะไรไม่ได้
อ่าทีนี้มาดูถึงตาเบ็ดกัน
อืม
เวลาเราไปร้านค้าเนี่ยเราก็ไปบอกเขาว่า เอาตาเบ็ดที่เข้าบึงสำราญเนาะขนาดประมาณแบบจริงๆก็สิบห้า
ใช่
สิบสี่ สิบห้าขึ้นไปนะครับผมแล้วเราก็อย่าลืมบีบเงี่ยงที่ตัวเบ็ดด้วยเงี่ยงคืออะไรคือเวลา ปลากินเข้าไปครับมันจะมีเงี่ยงเล็กๆเอาไว้สวนอยู่ อ่าเอาออกยากนะครับผมเราบีบเงี่ยงทุกครั้งเวลามาด้วยก็คือเราเอาครีมเนี่ยบีบตรงนี้นะครับอันนี้คือส่วนของตาเบ็ดลูกหมุนนะครับผมก็ใช้เป็นขนาดใหญ่หน่อย
ใช่เขาเรียกลูกหมุนลูกหมุนถัง
อ่า
อืม
ใหญ่มากไปดู นะครับอย่าเอาเบอร์เล็กๆมานะครับระเบิดแน่นอนด้านหน้าเราจะใช้เป็นสาย พี อี
สาย พี อี
ก็ได้หรือ
หรือลีดก็ได้
ช็อคลีดก็ได้นะครับผมแล้วเราก็จะพ่วงด้วย ตะกร้อตะกร้อมีหลากหลายเนาะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราใช้แต่ก็ แล้วแต่ถนัดด้วยอ่าขึ้นกับความชอบด้วยแล้วก็ทุ่นนะครับผม
ขึ้นอยู่กับความชอบนะฮะ
อุปกรณ์ในการต่อ พี อี อ่ะไฟแช็กใช้เวลาลนสายให้มันไม่สะดุดนะครับผมเก็บสายเก็บความเรียบร้อยแล้วก็คีมหรือ กรรไกรตัดเล็บต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ก็เข้าบึงสำราญได้แล้ว
ส่วนใหญ่เป็น
อ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบอุปกรณ์กันนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนหรือมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ด้านล่างได้เราจะเข้ามาตอบให้หมดยิ่งคุณคอมเมนต์เยอะเท่าไหร่เพื่อนๆก็จะได้รับความรู้มากขึ้นเท่านั้นเนาะ ไปประกอบอุปกรณ์เนี่ย นี่นะครับผมก็คือ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสายช็อคด้านหน้ารองด้วย พี อี แปด นะครับช็อคแปดสิบปอนด์ นะครับผมนี่ก็จะเป็นเซตที่เอาไว้ตกบึงสำราญได้แล้วเป็นเซตเดียวกับคล้ายๆเซตที่คันเช่าที่บึงสำราญเหมือนกันนะครับผมอันนี้ได้เลยสบายมากๆ
กินน้อยครับ
ไปนี่ อุ้ยระวังน้อง อืมเนี่ยครับผมมากันเยอะแล้วครับบุคคลปริศนานะครับน้อง เลเวลยังไม่ถึง unlock ยังไม่เห็น ยังเป็น โอ้โห นี่ครับนี่ ใหญ่นะครับ แนวตั้งแนวตั้ง ได้เขาแล้วเราจะ เอาไปต้มอ่าไม่ยกเขาสูงมากถ้าดูจากในกล้อง ตัวเขาสั้นนะครับผมเป็นปลาพิการนะ ก็ถือว่าโชคดีนะครับมาวันนี้บ้านสิบสี่ได้ตัวนี้นี่ถือว่าโชคดีนะ โอเคปล่อยเขาดีกว่า ไปลูก เอาเบาลูก
เอ้ย ลาดปลา
เอานึกว่าปลา
เออ สวยงาม นั่นแหละที่ต้องการ พอจบ วางคัน สายเท่าไหร่ ห้า
พี่แซมปลาให้
เป็นยังไงบ้างทีมงานวันนี้ โอ้โหสุดยอดนะครับผม ก็เป็นทริป วี ไอ พี บ้าน สิบสี่ นะครับผม พาน้องๆมาตกนะครับผม หวังว่าน้องๆก็น่าจะ happy กันนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆก่อนกลับบ้านกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์มัดจำเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ไปสัมภาษณ์น้องๆกันนั่นเป็นไงบ้างวันนี้ มาบึงสำราญกับพวกพี่
เหนื่อย เมื่อยอะ
เมื่อยสนุกไหม
ปวดหลังสนุก
เคยมายังที่นี่
ยัง
อันนี้มาครั้งแรกเลยนะครับ มาอีกไหม มาอีกนะครับ อ่ะน้องเติ้ลเป็นไงบ้าง
เหนื่อยเหนื่อยมากอะอ่ะมาอีกแน่นอน
มาอีกเปล่า อยากได้คันเปล่า
อย่า
ขอพ่อนะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝาก ติดตามพวกเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับทีม Tarlartan นะครับผม บ๊ายบาย